สำหรับ Black Mamba Jersey เนี่ยนะคะโคบี้ไบรอันเนี่ยเป็นคนออกแบบเองค่ะ ถือเป็นหนึ่งใน City Edition แล้วก็เป็น Raw Series ค่ะ เสื้อเนี่ยมีการดีไซน์แบบเป็นคอกลมคว้านลึกค่ะ ที่มาจากเสื้อแข่งทีม แอล เอ ในยุค Showtime นั่นเองค่ะ ลายเสื้อเนี่ยค่ะจะเป็นลายเกล็ดงูสวยงามมากๆ ตามฉายาของโคบี้ไบรอันเลยค่ะ พอได้สวมใส่แล้วเนี่ยรู้สึกถึงพลังของ Black Mamba เลยค่ะ สมกับเป็นเสื้อดำนำชัยของทีม แอล เอ Lakers จริงๆ
อืม
ของมันต้องมีจริงๆค่ะไม่แน่
ครับ สั่งซื้อได้ทาง Facebook นะครับ ไลน์ แอด หรือจะเป็นเว็บไซต์
รีบๆเลยนะคะ ของเหลือน้อยทุกทีแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เอ็น บี เอ Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนแอดมินเอจากเพจ เอ็น บี เอ Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด เจ็ด คู่นะครับ การแข่งขัน Play In แล้วก็การแข่งขัน Play Off เนี่ยใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ กว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยพวกเราสองคนจะมาคอยรายงานให้ทุกคนทราบครับว่าการแข่งขันแต่ละวันเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนจะเข้าสู่เกมวันนี้ครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราคนละหนึ่งไลค์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด sub อย่าลืมกด sub ให้พวกเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มที่เกมแรกครับ Portland Trail Blazers กับ Memphis Grizzlies มินิซีรีส์เกมที่สองของทั้งคู่ครับ
เกมนี้นะคะเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง จาก สาม ครั้งที่ทั้งคู่เนี่ยจะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ สอง วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเป็น Portland Trail Blazers ที่แพ้ไปอย่างน่าปวดใจแค่ สอง แต้มเท่านั้น Memphis Grizzlies ในวันนี้ค่ะจะได้ตัวโจนาส วาลันชูนัสกลับมาลงทำการแข่งขันจาก Concussion Protocol หลังจากที่เบรกไปถึง สาม เกม แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็เบรกตัว Jaren Jackson Junior นะคะเพื่อเป็นการเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บ เปิดเกมมาค่ะเป็น Memphis Grizzlies ที่ออกตัวได้ร้อนแรงต่อเนื่องจากเกมที่ผ่านมาออกนำไปก่อน
อืม
สิบต่อ สอง ก่อนที่ทั้งสองทีมเนี่ยจะมีการเล่นที่เข้าที่มากขึ้น แต่ก็เป็น Memphis Grizzlies ค่ะที่ดูแล้วเนี่ยเกมเขาได้ดีกว่านำโดยจามอแรนไม่ว่าจะเป็นการยิง สอง คะแนน การยิง สาม คะแนน การข้ามเข้าไปทำแต้ม หรือว่าการเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษ
จริงครับ
ในขณะที่ Portland Trail Blazers ยังคงเป็นอารมณ์เดิมเลยค่ะเจเมียน ลิลลาร์ดเนี่ยมีการเล่นที่ต่ำกว่ามาตรฐานการยิงเนี่ยไม่ค่อยดี
อืม
ในเมื่อเจเมียน ลิลลาร์ดเนี่ยเป็นแบบนี้แม้ว่าตัวหลักคนอื่นๆในทีมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ซี เจ แมคคอลัม คาเมโล แอนโทนีหรือว่านอร์แมน พาวค่ะจะพยายามแค่ไหนก็ตาม แต่ความน่ากลัวกับความไหลลื่นในการเล่นเนี่ยมันหายไปวงในเนี่ยจูเซฟเนอร์คิชก็พยายามเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ
อืม
แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าโจนาส วาลันชูนัสก็ไม่ได้เป็นรองค่ะ รวมไปถึงวงนอกด้วย Portland Trail Blazers นั้นตามแทบจะทั้งเกมบางช่วงเนี่ยโดนนำห่างกว่า สิบหก แต้ม ถึงแม้ว่าจะไล่มาจนกระทั่งเหลือแค่ สาม แต้มก็ตามทีค่ะ แต่ก็ไม่ไหวจริงๆค่ะ เป็นเกมที่น่าผิดหวังอีกเกมหนึ่งเป็น Memphis Grizzlies ที่คว้าชัยชนะไปได้ ผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ Portland Trail Blazers ได้ ซี เจ McCollum ยี่สิบเจ็ด แต้ม สอง rebound สาม assist field goal สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เจเมียน ลิลลาร์ด ยี่สิบสาม แต้ม หก rebound ห้า assist วันนี้ยิง field goal เพียง ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ Memphis Grizzlies ได้จามอแรน ยี่สิบแปด แต้ม แปด rebound สาม assist ดีวันดีคืนจริงๆค่ะสำหรับคนนี้โจนาส วาลันชูนัส ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบ rebound เป็น double double จบเกม Memphis Grizzlies เอาชนะ Portland Trail Blazers หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อย ร้อยสิบสาม เก็บชัยชนะ สอง เกมติดเลยค่ะ
อย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับเกมวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่น่าผิดหวังของ Portland Trail Blazers การพ่ายแพ้วันนี้ถือเป็นการพ่ายแพ้เกมที่ ห้า ติดต่อกันแล้วนะครับและในช่วง สิบ เกมหลังสุดพวกเขาชนะแค่ สอง เท่านั้นนะครับแพ้ไปถึง แปด ผลงานไม่ดีแผ่วปลายแบบนี้เนี่ยน่ากลัวจริงๆครับถือเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวหลักตัวสำคัญที่สุดของทีมอย่างเดเมียน ลิลลาร์ดครับผลงานของเขาตอนนี้เนี่ยถือว่าน่าผิดหวังเจ้าตัวเองก็เซ็งตัวเองเหมือนกันครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยเขาบอกเลยว่าวันนี้เขาคงต้องกลับไปส่องกระจกดูตัวเองครับแล้วก็วิเคราะห์การเล่นของตัวเองเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผลงานของเขาแย่จริงๆเขารู้ตัวนะครับหลายต่อหลาย play ครับเราเห็นแม้กระทั่งโค้ชของทีมอย่างโค้ชเทอร์รี่สตอตเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าลูกที่มันเป็นจังหวะทำแต้มทีเด็ดของตัวเขาเนี่ยก็หายไปการยิงสามคะแนนไกลๆจากโลโก้ก็หายไปสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับมันก็เลยทำให้ความน่ากลัวของ Portland Trail Blazers เนี่ยมันไม่มีไม่แน่ใจนะครับว่าการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลังขวาของเขาในช่วงการทำการซ้อมที่ผ่านมาแล้วก็พักไปสามเกมเนี่ยพอกลับมาปุ๊บมันยังคงมีอาการหลงเหลืออยู่หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนการเล่นของเดเมียน ลิลลาร์ดมันไม่ใช่คนเดิมเลยนะครับจากผู้เล่นที่มีลุ้นระดับคว้า เอ็ม วี พี เนี่ยเป็นตัวเต็งตัวคนหนึ่งเลยครับ top five เลยก็ว่าได้เนี่ยตอนนี้หายไปเลยนะครับหายไปจากจอเรดาร์เลยเพราะว่าผลงานของเขาเนี่ยหลังจากกลับมาจากการบาดเจ็บมันไม่เหมือนเดิมจริงๆครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยทางทีมเนี่ยอาจจะต้องตัดสินใจนะครับให้เขาพักไปเลยให้แบบหายชัวร์ๆเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูแลการที่จะกลับเข้ามาสู่พื้นที่เพลย์ออฟเนี่ยค่อนข้างยากแต่ในพื้นที่เพลย์อินเขาน่าจะคงอยู่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นอันดับ เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยคงไม่หล่นไปแย่ไปกว่านี้แน่นอนเรามาติดตามชมกันนะครับถ้าสมมุติว่าทางทีมเนี่ยตัดสินใจพักนั่นหมายความว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยน่าจะมีการรบกวนการเล่นอยู่ในส่วนอื่นๆครับนั่นคือบทบาทการเล่นของคนในทีมครับเราเห็นตัวอย่างชัดเจนเลยครับนั่นคือเดริกโจนส์จูเนียร์เขาหายไปเลยนะครับเรียกว่าหายไปจาก rotation ของทีมเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดเกมไหนเนี่ยมีโอกาสได้ลงมาและได้ยัดห่วงงามๆเนี่ยแบบนั้นเนี่ยจะทำให้แฟนๆเออจำได้ว่าเดริกโจนส์จูเนียร์เนี่ยยังคงอยู่กับทีมนะแต่ถ้าเกิดเขาลงมาแล้วไม่มีการยัดห่วงเนี่ยนะครับแฟนๆเนี่ยแทบจะลืมไปเลยเพราะว่าการเล่นเกมรับของตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายการยิงระยะกลางการยิงสามคะแนนก็ไม่ได้ว่าแบบโหดีเดย์อะไรเลยขนาดนั้นนี่เลยเป็นปัญหาอีกจุดหนึ่งครับสำหรับทีม Portland Trail Blazers เพราะยังหาความลงตัวในการใช้งานของเดริกโจนส์จูเนียร์ไม่ได้เช่นเดียวกันครับจูเซิร์ฟเนอร์คิชตั้งแต่ที่กลับมาจากการบาดเจ็บเนี่ยผลงานเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้มใต้แป้นการ rebound การเล่นเกมรับต่างๆแต่ถ้าเกิดมองในภาพรวมพอจูเซิร์ฟเนอร์คิชกลับมาปุ๊บเนี่ยเอนเนสแคนเตอร์เนี่ยหายไปเลยทั้งทั้งที่เอนเนสแคนเตอร์เนี่ยในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาก็มีผลงานที่ดีมากๆนะครับในยามที่จูเซิร์ฟเนอร์คิชบาดเจ็บเนี่ยเขาทดแทนได้เป็นอย่างดีเลยในจุดนี้เนี่ยทางทีมน่าจะผสมผสานให้ดีกว่านี้อีกนิดนึงครับถ้าเกิดทางทีมเนี่ยสามารถหาบทบาทที่ลงตัวมากกว่านี้ให้ทุกคนในทีมเนี่ยนะครับดีไม่ดี Portland Trail Blazers อาจจะมีผลงานที่ดีกว่านี้ก็เป็นได้ครับเชื่อว่าแฟนๆ Portland Trail Blazers แฟนๆเดเมียนลิลลาร์ดที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับโอ้โหต้องลุ้นกันเหนื่อยจริงๆอยู่ดีมาแผ่วแบบนี้เนี่ยครับเป็นสิ่งที่น่ากังวลจริงๆสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาจะเตรียมตัวเดินทางไปเยือนอินเดียนาเพเซอร์สนะครับเช้าวันพุธหกโมงเป็นเกมที่ทางทีมเนี่ยต้องเอาชนะให้ได้นะครับเพื่อเรียกขวัญกำลังใจกลับมาครับตอนนี้เนี่ยแย่จริงๆแพ้มาห้าเกมติดแล้วครับในส่วนของ Memphis Grizzlies นะครับต้องชื่นชมผู้เล่นทุกคนในทีมเลยครับมีการต่อสู้มีผลงานที่ดีทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่จริงๆโดยเฉพาะจามอแรงครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยการเล่นการยิงการ run play ต่างๆเนี่ยเขาดูนิ่งมากขึ้นเยอะเลยนะครับเหมือนอยู่กับลีกเนี่ยมานานแสนนานเลยนะครับแต่จริงๆเขาเข้ามาพร้อมๆกับไซออนวิลเลียมสันเท่านั้นนะครับทั้งสองคนนี้ถือว่าเป็นอนาคตที่ดีม มากๆของ เอ็น บี เอ ครับสิ่งที่ชัดเจนที่สุดในช่วง สิบห้า เกมหลังสุดเนี่ยครับนั่นก็คือการยิง สาม คะแนน การยิง สาม คะแนนของจามอแรงในช่วงต้นฤดูกาลนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับถือว่าต่ำมากๆ แต่ในช่วง สิบห้า เกมหลังสุดอย่างที่บอกครับเขาพุ่งพรวดขึ้นมาระดับ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถือว่าดีมากๆพัฒนาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ การเป็นการ์ดใน เอ็น บี เอ ปัจจุบันเนี่ยครับนอกจากเลี้ยงคล่องสร้าง play ให้กับเพื่อนสามารถทำทุกอย่างได้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือการต้องยิง สาม คะแนนให้ได้จริงๆครับถ้าเกิดเป็นการ์ดแต่ไม่สามารถยิง สาม คะแนนได้เนี่ยจะทำให้มิติในการเล่นเกมบุกของเขาเนี่ยมันหายไปเหมือนกับมีดเนี่ยที่ไม่มีด้านคมด้านนี้คอยแทงอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดมีความคมด้านข้างเนี่ยปาดด้านนี้ก็ได้ครับโอ้โหปลายแหลมมากครับสำหรับสำหรับจามอแรงนะครับซึ่งเราเห็นชัดเจนเลยนะครับในช่วง
แต่ปลายแหลมไหมอะ ปลายแหลมไหม
สอง เกมที่เขาเจอกับ Portland Trail Blazers เนี่ยผลงานของจามอแรงเนี่ยต้องพูดกันตามตรงว่าดูดีกว่าเดเมียนลิลเลอร์ดจริงๆ แล้วก็เป็นสาเหตุหลักสาเหตุสำคัญเลยครับที่ทำให้เมมฟิสกริซลี่สามารถกวาดทั้ง สอง เกมนี้ไปได้ ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทั้ง สอง ทีมเจอกันใน play-in นะครับในใน bubble ที่ผ่านมา แล้วก็เป็นทางเมมฟิสกริซลี่ที่แพ้ไป ในฤดูกาลนี้ถ้าสมมุติว่าจบลงตรงนี้เนี่ยทั้ง สอง ทีมก็ต้องเจอกันอีกครั้งนะครับใน play-in ครั้งนี้นี่ไม่แน่นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าฤดูกาลที่เหลืออยู่และจบลงด้วยอันดับแบบนี้เนี่ยพวกเขาต้องเจอกันในเกมแรกเนี่ยดีไม่ดีครั้งนี้เนี่ยเมมฟิสกริซลี่อาจจะเอาคืนก็เป็นได้นะครับสำหรับเกมหน้าครับเหนื่อยนิดนึงครับเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดพรุ่งนี้พวกเขาต้องเจอกับเดนเวอร์นักเก็ตครับโอ้โหเหนื่อยจริงๆ แปดโมงเช้าครับเราไปต่อที่เกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน อี เอส พี เอ็น Brooklyn Nets เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Phoenix Suns
เกมวันนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง แล้วก็ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ เกมแรกเนี่ยตูนเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจำได้แน่นอนเกมนั้นไม่มีทั้ง kevin durant แล้วก็ kyrie irving แต่ว่าก็เป็นเจมส์ฮาร์เดนค่ะที่แผงฤทธิ์พาบรุกลินเนสที่ตามอยู่กว่า ยี่สิบสี่ แต้มคว้าชัยชนะได้สำเร็จ แต่สำหรับวันนี้ค่ะบรุกลินเนสจะได้ตัว kevin durant กลับมาลงทำการแข่งขันแต่สตีฟเนชเนี่ยให้ลงในฐานะตัวสำรองค่ะเพราะว่าต้องการจำกัดเวลาในการเล่น เปิดเกมมาเป็นฟีนิกซ์ suns ที่ทำได้ดีกว่าถึงแม้ว่าจะเจอความร้อนแรงของ kyrie irving ในช่วง quarter แรกฟีนิกซ์ suns ได้เดวินบุ๊กเกอร์ทอรี่เครกโดยเฉพาะวงในจากดิอังเดรเอตันทำให้ในช่วง quarter แรกเนี่ยเขาออกนำไปก่อน แต่พอเข้าสู่ quarter สองสิคะเวลาผ่านไปเพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้น kevin durant เนี่ยก็ได้เปลี่ยนตัวลงมาทำการแข่งขันค่ะพร้อมๆกับ
อืม
kyrie irving พอลงมาได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะเขาก็สามารถทำแต้มได้และหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะจากที่ suns เนี่ยนำอยู่กว่า สิบสาม แต้มจบครึ่งแรกกลายเป็นเหลือแค่ สอง แต้มเท่านั้น
อืม
พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะบรุกลินเนสเนี่ยสามารถขึ้นมานำแล้วก็ครองเกมได้ เค ดี เนี่ยที่กลับมาลงทำการแข่งขันเนี่ยสามารถทำผลงานได้อย่างดีมากๆ ไม่เหมือนว่ากลับมาจากการบาดเจ็บเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษค่ะ หรือว่าการทำแต้มทุกระยะผู้เล่นของฟีนิกซ์ suns เอาไม่อยู่จริงๆ
อืม
เช่นเดียวกับ kyrie irving หลังจากที่พักมาวันนี้เขาก็ดูปราดเปรียวมากขึ้นทั้งการยิงการข้ามเล่นเอาคริสพอลเนี่ยปวดหัว
จริงครับ
รวมไปถึงเบรกกริฟฟินค่ะที่ยังคงมีเกมที่ดีนะคะ ทั้งวงในวงนอกค่ะวันนี้ทั้ง rebound แล้วก็สร้าง play ให้กับเพื่อนด้วยบรุกลินเนสสามารถกลับขึ้นมานำในช่วง quarter ที่ สาม ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่เปิดโอกาสให้ฟีนิกซ์ suns เสียแม้จะทั้งตีเสมอแล้วก็คว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมผลงานของผู้เล่นในทีมฟีนิกซ์ suns ได้เดวินบุ๊กเกอร์ สามสิบหก แต้ม สาม rebound วันนี้เน้นค่ะ และก็ยิงได้ดีทั้ง สอง แล้วก็ สาม คะแนนดิอังเดรเอตัน ยี่สิบ แต้ม สิบสาม rebound สาม assist เป็น double double field goal เจ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เยี่ยมมากๆ Brooklyn Nets ได้ kyrie irving สามสิบสี่ แต้ม สิบสอง แอสซิสต์เยี่ยมมากค่ะวันนี้ยิงดีจริงๆ kevin durant สามสิบสาม แต้ม หก rebound สี่ แอสซิสต์ field goal ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลงสนามเพียง ยี่สิบแปด นาที สิบสาม วินาทีเท่านั้น จบเกม Brooklyn Nets เอาชนะ Phoenix Suns หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเก้า
Phoenix Suns ในเกมวันนี้ครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยพยายามทำทุกอย่างที่ถูกต้องและจริงๆ โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเปิดเกม เขาออกตัวได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการเล่นเกมรับต่างๆ แต่พอเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับเราเริ่มเห็นการผิดพลาด การสื่อสารในการเล่นสลับตัวประกบต่างๆเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาพ่ายแพ้ไป แต่ก็ต้องเข้าใจจริงๆนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าปวดหัวการเล่นของ kevin durant กับ kyrie irving จริงๆ
ค่ะ
ทั้งสองคนวันนี้เนี่ยมาพร้อมๆกันเลย แล้วก็เป็นเกมที่มีประสิทธิภาพทั้งสองคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามทุกระยะเลย แม้กระทั่งโค้ชของทีม Phoenix Suns อย่างมอนตี้วิลเลียมเนี่ยนะครับเขาก็พูดถึงเกมการเล่นของ kevin durant นะครับเป็นเชิงเชิงแบบชื่นชมด้วยซ้ำไปบอกว่าโอ้โหไม่รู้จะประกบยังไงจริงๆ
อือฮึ
ประกบห่างก็โดนยิงประกบชิดก็เจอข้าม
อือฮึ
เขาสูงระดับ เจ็ด ฟุตเลยโอ้โหพอเข้าไปใกล้เนี่ยเลี้ยงข้ามเข้าไปเนี่ยอย่างกากาดเลย นี่เป็นการพูดแบบชื่นชมอ้อมๆเนี่ยนะครับเพราะว่าการเล่นของ kevin durant เนี่ยน่ากลัวจริงๆ ดังนั้นในเกมวันนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆดูแต้มจากทัพสำรองเนี่ยวันนี้ Phoenix Suns เนี่ยเป็นรองค่อนข้างเยอะ แต่มันเอามาวัดไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยทาง
อือฮึ
Nets เนี่ยเขาเอา kevin durant เนี่ยไปเล่นในฐานะตัวสำรอง มากลายเป็น super sub แบบนี้เนี่ยโอ้โหมันวัดกันไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าจริงๆแล้ว kevin durant นี่คือตัวจริงตัวท็อปเลยพอเอามาอยู่ในทัพสำรองแต้มของ Brooklyn Nets ในส่วนของทัพสำรองมันก็เลยโดดขึ้นมาขนาดนี้ครับในจุดนี้เอามาวัดไม่ได้จริงๆ
อือฮึ
การพ่ายแพ้วันนี้เป็นการพ่ายแพ้แบบ สอง เกมติดนะครับถือว่าเป็นของหายากมากๆนะครับของ Phoenix Suns ในช่วงนี้ ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาแพ้แบบ สอง เกมติดเนี่ยก็ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม หลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้แพ้แบบ สอง เกมติดมานานมากๆนะครับในฤดูกาลนี้ทีมของพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่มีผลงานดีจริงๆ มาตรฐานเนี่ยถือว่าสูงขึ้นมาแบบไม่น่าเชื่อเลย จากการนำของคริสพอลสำหรับเกมหน้าครับเหนื่อยนิดนึงครับเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติด และต้องไปเจอกับทีมที่กำลังร้อนแรงที่สุดของลีกในตอนนี้ครับนั่นคือ New York Knicks พรุ่งนี้สนุกแน่นอนครับหกโมงครึ่งนะครับห้ามพลาด ในส่วนของ Brooklyn Nets ครับในเกมวันนี้เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ kevin durant เนี่ยเขาแสดงให้แฟนๆบาสทั้งโลกเห็นเลยว่าไม่ว่าเขาจะบาดเจ็บแค่ไหนครับว่าจะพักไปนานแค่ไหนเนี่ยพอกลับมาลงสนามทำการแข่งขันปุ๊บเนี่ยไม่มีสนิมจับเขาได้ครับเขาเหมือนเป็นโลหะพิเศษสนิมไม่มีสิทธิ์จับโอ้โหคือลงเมื่อไหร่เนี่ยก็ฉายแววฉายแสงในทุกเมื่อ
เอางั้นเลยนะ ค่ะ
การยิงการข้ามทุกอย่างยังคงดูดีเหมือนไม่มีอาการบาดเจ็บเลยครับสมกับที่โค้ชมอนตี้วิลเลียมของทีม Phoenix Suns เขาชื่นชมนะครับเพราะว่าการเล่นของเขาเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่โค้ชมอนตี้วิลเลียมพูดจริงๆ จับห่างนี่ก็โดนยิงแน่นอนเป็นแบบ
อือฮึ
sniper เลยครับการยิงนี่คือเฉียบคมจริงๆ พอจับชิดนี่ก็โดนข้ามข้ามและข้ามดีแบบกาดด้วยนะครับเลี้ยงคล่องโอ้โหไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการ cross การทำอะไรก็แล้วแต่จบแต้มที่ห่วงไม่งั้นก็ได้ฟาวล์แน่นอนนี่คือ kevin durant ครับในส่วนการใช้งานของ kevin durant ในฐานะตัวสำรองเนี่ยทางสตีฟเนชเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลเหมือนครั้งก่อนครับที่กลับมาจากการบาดเจ็บเขาต้องการบริหารจัดการเวลาในการลงสนามของ kevin durant นะครับและต้องการให้เค
อือฮึ
ดี เนี่ยลงจนถึงหยดสุดท้ายถ้าสมมุติว่าเกมเนี่ยสูสี นี่คือการเลือกที่จะใช้งาน kevin durant ครับเขาเลยในช่วง quarter แรกเนี่ยเราจะไม่ได้เห็น kevin durant ลงทำการแข่งขัน ค่อยเป็นลงในช่วงที่เหลืออยู่ และสตีฟเนชเนี่ยยังบอกเพิ่มเติมอีกนะครับว่าหลังจากนี้อีกสัก สอง องถึงสาม เกมเนี่ยเขาจะให้ kevin durant เนี่ยลงสนามทำการแข่งขันไม่เกิน สามสิบ นาทีแบบนี้เช่นเดียวกันครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเร่งนะครับให้ kevin durant เนี่ยกลับมาทำการแข่งขันเขาจะค่อยๆให้สภาพร่างกายของ kevin durant เนี่ยเข้าที่และตอนนี้เนี่ยครับฤดูกาลของ Brooklyn Nets เนี่ยเหลืออีก สิบสอง เกมเท่านั้นนะครับแต่พวกเขาจะต้องเจอการแข่งขันแบบ สอง วันติดเนี่ยถึง สาม ชุดสตีฟ แนชเนี่ยก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอยากจะใช้ kevin durant หรือจะเป็นเบรกกริฟฟินก็ตามครับในการแข่งขันแบบ สอง วันติดเพราะว่าเป็นการเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บเนี่ยแหละครับแต่เขาไม่ได้ตัดโอกาสนะครับเขาแค่บอกว่าเขาไม่อยากจะใช้ขอดูสภาพทีมอีกทีหนึ่งในขณะนั้นว่าเป็นยังไงขาดผู้เล่นคนไหนขาดผู้เล่นตัวหลักๆเยอะหรือเปล่าหรือว่าต้องเจอกับทีมไหนแบบนี้ครับแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีถ้าเกิดไม่มีความจำเป็นจริงๆเนี่ยนะครับเขาไม่อยากจะใช้ kevin durant แบบสองเกมติดแน่นอนเพราะว่ายิ่งฤดูกาลเนี่ยจะจบลงเข้าใกล้สู่เพลย์ออฟเมื่อไหร่เนี่ยสภาพร่างกายของนักกีฬาครับสำคัญที่สุดเพราะว่าไม่ว่าคุณจะทำในฤดูกาลปกติมาดีแค่ไหนเนี่ยถ้าสุดท้ายผู้เล่นตัวหลักๆบาดเจ็บปุ๊บเนี่ยเท่ากับฝันในการสู่เป็นแชมป์ เอ็น บี เอ เนี่ยมันหมดเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทางสตีฟ เนชและก็ทางทีมเนี่ยเขาจะต้องมีการพูดคุยแล้วก็ดูกันอีกทีหนึ่งพอพูดถึง Phoenix Suns ครับนี่คือทีมเก่าของสตีฟ เนชหัวหน้าโค้ชคนปัจจุบันของ Brooklyn Nets นะครับในอดีตเนี่ยเขาเคยคว้า เอ็ม วี พี ถึง สอง สมัยติดเนี่ยกับ Phoenix Suns ตั้งแต่ปี สองพันสิบ มาเลยครับ Phoenix Suns ไม่เคยเข้าสู่ Playoff เลยตอนนี้เขากำลังจะมีสิทธิ์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับอีกไม่นานเนี่ย Phoenix Suns ก็จะเข้าสู่ Playoff แล้วสตีฟ เนชเขาก็ชื่นชมนะครับแล้วเขาก็รู้สึกแฮปปี้กับทีมเก่าของเขาที่ในสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่
อือฮึ
Playoff ได้อีกครั้งหนึ่งเขาบอกเลยว่าเขาภูมิใจกับการเล่นของผู้เล่นทุกคนของ Phoenix Suns รวมไปถึงทุกคนในองค์กรครับที่พยายามให้ทีมเนี่ยสามารถกลับมาได้แบบนี้นี่คือสิ่งที่ทางสตีฟ เนชเนี่ยเขาพูดยกย่องกับทางทีม Phoenix Suns ในวันนี้นะครับสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาจะได้พักหนึ่งวันก่อนจะเดินทางไปเยือน Raptors ครับเช้าวันพุธนะครับหกโมงครึ่งห้ามพลาดครับเราไปปิดท้ายกับ Golden State Warriors ครับรับการมาเยือนของ Sacramento Kings
เกมนี้ค่ะเป็นเกมที่ สาม ที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติก่อนที่ สอง เกมแรกเนี่ยจะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ หนึ่ง เกมสำหรับ Kings ในวันนี้จะขาดผู้เล่นตัวหลักของทีมนะคะ อย่าง De'Aaron Fox ค่ะ เนื่องจากต้องเข้าสู่โควิด สิบเก้า Protocol ไม่แน่ใจค่ะว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า เอง หรือว่าเป็นการเฝ้าระวังแต่ที่แน่ๆเนี่ยจะต้องหายไปอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ วันเลย หายไปช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะคะ
จริงครับ
ถือว่าเป็นเวลาที่ไม่ค่อยเหมาะเลยค่ะ แต่ก็เป็น Sacramento Kings ค่ะที่ออกตัวได้ดีกว่า เพราะว่าได้การยิงที่เข้าฝักเหลือเกินของ Buddy Hield ค่ะยิง สาม คะแนนได้อย่างเยี่ยมมากๆ ยิงให้ทุกคนได้เห็นเลยค่ะว่าเขายิงดีไม่น้อยกว่า Stephen Curry รวมไปถึง Harrison Barnes อดีตผู้เล่นของ Golden State Warriors ค่ะ วันนี้ก็ทำได้ดีทั้งการยิง สาม คะแนนและการลุยวงใน เช่นเดียวกับ rookie ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันค่ะที่วันนี้ก็มีผลงานที่ดี หลังจากที่แผ่วไปอยู่พักใหญ่ Golden State Warriors ที่นำโดย Stephen Curry ค่ะ บอกว่าจะวัดกับผมเหรอ Buddy Hield ผมจัดให้อย่างสาสมเลยค่ะ ยิง สาม คะแนนจากเกือบกลางสนาม รวมไปถึงการเคาะๆแล้วก็ยิงค่ะ เรียกรอยยิ้มนะคะ เรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆในสนามค่ะ โมเมนต์แบบนี้เนี่ยไม่ได้มีมานานเลยทีเดียว การ rebound การเปิดเกมสวนกลับการ run play ต่างๆของเดมอนกรีนเนี่ยก็ยังคงทำได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะที่แอนดรูวิกกินส์ค่ะ ถึงแม้วันนี้จะยิงไม่ค่อยดี แต่เขาก็ช่วยในการเล่นเกมรับ เสริมการ rebound ให้กับทีมได้ และก็เป็นไมเคิลมาลเดอร์ค่ะที่ทำแต้มวงนอกเสริมขึ้นมาทดแทนได้อย่างเยี่ยม รวมไปถึงเคฟอนลูนี่ที่ช่วยทำแต้มวงใน ในยามที่ Stephen Curry เนี่ยออกไปพักทัพสำรองของ Golden State Warriors ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเคลลี่อูเบรจูเนียร์ค่ะฮวนทอสคโนแอนเดอร์สันหรือว่าจอร์แดนพูลทั้งสองทีมเนี่ยสู้กันได้ดีเกาะแต้มกันได้อย่างสนุก แล้วก็เป็น Golden State Warriors ที่ได้เกมรับของ Stephen Curry เนี่ยบล็อกใส่ระชอนโฮม การเก็บ rebound เกมบุกค่ะ เปลี่ยนเป็นแต้มต่างๆ แล้วก็ได้แอนดรูว์วิกกินส์ที่พยายามเล่นเกมรับค่ะ ป้องกันแฮร์ริสันบาร์นทำให้ Golden State Warriors เนี่ยคว้าชัยชนะไปได้ในที่สุด และผลงานของผู้เล่นในทีม Sacramento Kings ได้ Buddy Hield ค่ะ ยี่สิบห้า แต้ม หก rebound ยิง สาม คะแนนลงไป หก ลูกไม่ธรรมดาเลยค่ะ วันนี้field goal เทพมากๆไทริสแฮร์ริเบอร์ตัน ยี่สิบสี่ แต้ม แปด แอสซิสต์วันนี้ช่วยทีมเยอะมากแฮร์ริสันบาร์น ยี่สิบสาม แต้ม เจ็ด rebound เจอทีมเก่าวันนี้ยิงดีเช่นเคย Golden State Warriors ได้ Stephen Curry สามสิบเจ็ด แต้ม เจ็ด rebound สี่ แอสซิสต์ field goal ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง และก็ สาม คะแนนวันนี้กด สาม คะแนนไป เจ็ด ลูกเดรมอนกรีน แปด แต้ม สิบสี่ rebound สิบสาม แอสซิสต์เป็น double double นะคะ จบเกม Golden State Warriors เอาชนะ Sacramento Kings ไปได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม
สำหรับ Sacramento Kings ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยต่อสู้ได้เป็นอย่างดีจริงๆครับเมื่อเทียบกับการที่พวกเขาเนี่ยต้องขาด De'Aaron Fox ไป ตัวจริงของพวกเขาทั้ง สี่ คนนะครับยกเว้น Maurice Harkless คนเดียวเนี่ยคนอื่นๆยิงระดับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเรียกว่าไม่ยอมให้ Golden State Warrior เนี่ยครองเกมได้เลย มีหมัดตอบโต้สวนกลับตลอด แต่การที่พวกเขาขาด De'Aaron Fox ไปเนี่ยมันเห็นชัดเจนมากๆนะครับว่าขาดคนที่คุมเกม run play run แผนต่างๆจากลุควอลตันแบบชัดเจนมากๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขาดคนปิดเกมเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้ Sacramento Kings ในวันนี้เนี่ยมีปัญหาค่อนข้างเยอะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในวันที่เจอกับ Golden State Warriors ที่มีการ์ดฝั่งตรงข้ามอย่าง Stephen Curry เนี่ยยิ่งเห็นชัดเจนเลยครับว่าการที่ขาด De'Aaron Fox ไปเนี่ยมันมีผลขนาดไหน ยังไม่รู้นะครับว่าเขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่ แต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยทีมของพวกเขาโอกาสในการลุ้น Play in Play off ต่างๆเนี่ยก็ค่อยๆ น้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆครับและเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยก็น่าจะหมดลุ้นอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้ครับไม่เป็นไรครับก็ต่อสู้กันต่อไปครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับสำหรับเกมหน้าเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดนะครับเหนื่อยนิดนึงครับพรุ่งนี้เจอกับ Dallas Mavericks เก้าโมงนะครับสำหรับ Golden State Warrior นะครับวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่สองนะครับที่เขาให้แฟนๆเนี่ยกลับมารับชมในสนามได้ วันนี้มีแฟนๆกลับเข้ามารับชมในสนาม สามพันสองร้อยห้าสิบสอง คนครับคิดเป็นความจุก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ Chase Center ทางเมืองเนี่ยนะครับอนุญาตนะครับให้แฟนๆกลับเข้ามารับชมในสนามกีฬาขนาดใหญ่เนี่ยได้มากถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของความจุ Chase Center มีความจุทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบสี่ คน นั่นหมายความว่าในอนาคตอันใกล้ครับมากที่สุดที่แฟนๆจะกลับเข้ามารับชมได้คือ หกพันสามร้อย คนโดยประมาณ และก็เชื่อว่าอีกไม่นานครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยจำนวนเหล่านี้เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นในเกมวันนี้ครับในยามที่ Stephen Curry เนี่ยยิง สาม คะแนนลงเมื่อไหร่ทำแต้มลงเมื่อไหร่เนี่ยเพื่อนๆจะได้ยินเสียงเฮจริงๆนะครับไม่ใช่เสียงเฮจำลองแฟนๆในสนามเนี่ยวันนี้กลับมาเฮเต็มๆครับโดยเฉพาะการยิง สาม คะแนนไกลๆครับมีอยู่ สอง ลูกทีเด็ดวันนี้เลี้ยงๆมาสะดุดขาตัวเองถอยกลับไปรับจับได้ปุ๊บเคาะมาอีกนิดนึงยิงเลยครับโอ้โหบัดดี้ฮิลนี่เหวอไปเลยหลายต่อหลายครั้งครับวันนี้เนี่ยลูกยากๆทั้งนั้นกดไปถึง สาม สิบเจ็ด แต้ม เกมวันนี้เนี่ยนะครับถือเป็นการทำระดับ สามสิบ แต้มเกมที่ สามสิบ ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับและในรอบเดือนการแข่งขันในรอบเดือนเมษายนครับเกมวันนี้เป็นเกมที่ สิบสอง แล้วนะครับที่เขาสามารถทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มครับไม่ธรรมดาจริงๆ เท่านั้นยังไม่พอครับความสุดยอดที่สุดในตอนนี้ครับนั่นคือการยิง สาม คะแนน วันนี้เนี่ยกดไปถึง เจ็ด ลูก เลยทำให้ในรอบเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเขายิงลงไปถึง แปดสิบห้า ลูกนะครับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของผู้เล่น เอ็น บี เอ ครับในรอบการแข่งขัน หนึ่ง เดือนทำลายสถิติของเจมส์ฮาร์เดนที่ทำเอาไว้นะครับในปี สองพันสิบเก้า เดือนพฤศจิกายนเขายิงไป แปดสิบสอง ลูก บัดนี้โดน Stephen Curry แซงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ตอนนั้นว่าเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยโหดแล้วนะฮะเจอ
ค่ะ
Stephen Curry ตอนนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวจำแลงจริงๆ โอ้โห ยิงยังไงก็ลง การแข่งขันของ Golden State Warriors ในรอบเดือนนี้เนี่ยยังเหลืออีก สอง เกมนะครับ นั่นหมายความว่า Stephen Curry ทุกลูกที่เขายิงลงหลังจากนี้เนี่ยเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ต่อไปเรื่อยๆครับ เรามารอลุ้นกันดีกว่าครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในเดือนเมษายนนี้เนี่ยเขาจะยิงลงได้เท่าไหร่เพื่อนๆลองคิดดูว่าจะลงได้เท่าไหร่คอมเมนต์ลงมาคุยกันครับ ส่วนตัวแอดมินคิดว่าน่าจะสัก เก้าสิบ กว่าๆไม่น่าถึงร้อยถ้าถึงร้อยนี่โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆ เหมือนอย่างที่เพื่อนของเขาหลังจบเกมการแข่งขันครับเดรมอนกรีนเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าไม่น่าเชื่อจริงๆการยิงของ Stephen Curry ตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามุมมองในการมองของ Stephen Curry เวลาเขาเห็นห่วงเนี่ยอาจจะเห็นกว้างแบบเหมือนมหาสมุทรครับยิงยังไงก็หายต่อมลงไปหายต่อมลงไปอะไรแบบนี้ครับเช่นเดียวกับสตีฟเคอร์ครับเขาพูดหลังเกมเหมือนกันเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะชื่นชมยังไงกับการเล่นของ Stephen Curry ครับให้ให้ให้บรรดาสื่อที่เข้ามาสัมภาษณ์ในห้องเนี่ยนะครับย้อนกลับไปใช้คำสัมภาษณ์ของเขาช่วง สามถึงสี่ เกมก่อนหน้านี้ เพราะว่าเขาก็อยากจะพูดเหมือนเดิมครับว่า Stephen Curry เนี่ยสุดยอดจริงๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นอะไรก็แล้วแต่ ในเกมการแข่งขันในวันนี้ครับมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งครับนั่งอยู่ข้างสนามกับสามีของเขา ผู้หญิงคนนี้เป็นพยาบาลนะครับชื่อว่าเชลบี้เดเลนี่ครับในช่วงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวของเขาเนี่ยทำงานอยู่ในสถานพยาบาลแห่งหนึ่งครับร่วมกับเพื่อนๆแล้วก็มีข่าวว่าตัวของเชลบี้เนี่ยเขาใส่เสื้อของ Stephen Curry ครับเสื้อแข่งเนี่ยเจอร์ซี่เบอร์สามสิบเนี่ยทำให้ Stephen Curry พอได้พอได้ทราบข่าวปุ๊บเนี่ยเขาก็เลย FaceTime มา แล้วก็เหมือนกับแบบอวยพรให้กำลังใจให้กับบรรดาสตาฟทุกคนในทีมเนี่ยนะครับและในเกมวันนี้ครับผู้ที่ถือตั๋วปีที่นั่งอยู่ข้างสนามเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถเข้ามารับชมเกมสดๆในสนามวันนี้ได้เขาก็เลยมอบที่นั่งของเขาในวันนี้นะครับให้เป็นของขวัญกับเชลบี้ครับเชลบี้ก็เลยเข้ามากับสามี หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับทาง Stephen Curry เนี่ยก็ได้เข้าไปพูดคุยเข้าไปทักทายและสุดท้ายเนี่ยก็ถอดเสื้อให้เลยเสื้อที่กำลังทำการแข่งขันอยู่เนี่ยพร้อมกับลายเซ็นเรียกว่าสุดยอดมากๆนะครับเป็นโมเมนต์ที่แบบโอ้โหขนลุกเลย
อืม ใช่ค่ะคงจะดีใจมากๆเลยนะคะ
เชลบี้คงมีความสุขน่าดูนี่เป็นสิ่งที่นักกีฬาอาชีพนะครับแล้วก็บรรดานักกีฬาต่างๆเนี่ยสามารถทำให้กับแฟนๆได้ครับถือว่าเป็นกำลังใจชั้นยอดมากๆครับสิ่งที่
อืม
Stephen Curry ทำวันนี้นะเป็นการตอบแทนความเสียสละให้กับเชลบี้ได้ยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับเกมหน้านะครับพวกเขาจะรอรับการมาเยือนของ Dallas Mavericks ครับเช้าวันพุธนะครับแปดโมงครึ่งสนุกแน่นอนครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Charlotte Hornets เอาชนะ Boston Celtics หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสี่ Washington Wizards เอาชนะ Cleveland Cavaliers หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบ Atlanta Hawks เอาชนะ Milwaukee Bucks หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสี่ Indiana Pacers เอาชนะ Orlando Magic หนึ่งร้อย ร้อยสามสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางอันดับในขณะนี้ ในฝั่งตะวันออกค่ะ top สามก็คือ Brooklyn Nets Philadelphia seventy-sixers Milwaukee Bucks ส่วนในฝั่งตะวันตก top สามก็คือ Utah Jazz กับ Phoenix Suns แล้วก็ แอล เอ Clippers มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก เอ็น บี เอ Mania ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเรานะคะ ขอกำลังใจด้วยนะจ๊ะ ขอไลค์ด้วยจ้ะ
ขอซับด้วยนะครับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจาก เอ็น บี เอ ค่ะ แล้วก็อัปเดต เอ็น บี เอ จากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง เอ็น บี เอ ถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ